สภาเป็นทางออกเป็นการคลี่คลายสถานการณ์ ของ ในส่วนของบ้านเมืองที่เป็นอยู่ในวันนี้
อยากให้สังคมได้คลายกังวลว่า ไม่ใช่เปิดแล้วเรามาทะเลาะกันหรือด่ากัน แต่เปิดมาเพื่อแก้ปัญหาจริงๆเราก็เอาเฉพาะประเด็นที่มันคิดว่าจะช่วยคลี่คลาย ให้สถานการณ์มันดีขึ้น ทางใดที่จะสนองตอบ ประชาชนผู้ชุมนุมได้เนี่ยต้องทำ
ส่วนใหญ่เห็นด้วยในการที่เปิด วิสามัญนะครับฉะนั้นเดี๋ยวจะรีบร่างหนังสือไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันวันนี้นะครับว่าก็ให้การสนับสนุนให้มีการเปิด รัฐรัฐสภาในการพิจารณาร่วมกันนะครับเพื่อเอาข้อเท็จจริงมาพูดจากันนะครับดีกว่าจะให้ฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงฝ่ายเดียวทั้งนี้เพื่อจะลดความขัดแย้งลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
สามถึงสี่วันที่ผ่านมาเห็นชัดเจนนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการสลายการชุมนุมการจับแกนนำผู้ชุมนุมการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเทพไม่สามารถจะยุติการชุมนุมได้จริงๆนะครับหลายฝ่ายคงพยายามจะหาทางออกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรรวมถึงวุฒิสภามาคุยกันครับว่าจะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญซึ่งก็คือเป็นสมัยพิเศษนะครับนอกจากการประชุมปกติเพื่อจะหาทางออกเรื่องนี้แต่มันจะสายไปแล้วหรือไม่สภายังจะเป็นช่องทางในการแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่านะครับตอบโจทย์วันนี้คุยกับนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่และคุณพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านได้เข้าร่วมประชุมกับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ท่านประธานชวนณวันนี้นะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาสองข้อก็คือจะส่งให้ครม.ไปพิจารณาดู จะขอเปิดประชุมสภาสมัยพิเศษเนี่ยแต่คำถามของผมก็คือคุณหมอมันสายไปแล้วไหมกับสถานการณ์ขณะนี้
เอ่อไม่สายครับ นะฮะคือต้องยอมรับว่าปรากฏการณ์การชุมนุมเนี่ยมันเป็นข้อขัดแย้งทางการเมือง ดังนั้นมันเป็นภารกิจของสภาผู้แทน ราษฎรซึ่งก็เป็นองค์กรทางการเมืององค์กรนิติบัญญัติจะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขแน่นอนการแก้ไขหลักเนี่ยอาจจะอยู่ที่รัฐบาลข้อเรียกร้องสามข้อนะฮะเรื่องของท่านนายกลาออกอันนี้สภาจะไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้อง ข้อที่สองคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นสิ่งที่สภามีส่วนโดยตรงเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนประเด็นที่สามเรื่อง สถาบัน ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ก็อยู่นอกเหนือทั้งทั้งรัฐบาล ทั้ง สภานะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าสภาได้มีโอกาสที่จะมีการประชุมกัน ซึ่งบรรยากาศวันนี้ในการพูดคุยกันดีมากครับคือทั้งทั้งสองฝ่ายเหมือนที่คุณสุทินคลังแสงได้แถลง การประชุม วิสามัญเกิดขึ้นเนี่ยถ้า ไม่มีการหันหน้าเข้าหากัน มันจะกลายเป็นยิ่งใส่ไฟกันยิ่งจะเป็นการสุมไฟให้แรงขึ้นอีกแต่ถ้าสสทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลเข้าใจว่าเราต้องมาช่วยแก้ปัญหา เอ่ออะไรที่เกินเลยไปก็อย่าเอามาอภิปรายอย่าให้เกิดปัญหาทะเลาะกันแต่มาช่วยกันหาทางออก
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ไม่มีคำว่าสายฮะ
ครับ
อย่างน้อยมันก็จะเกิดผลดีขั้นหนึ่ง ซึ่งคนก็จะได้เห็นว่าสสสภารัฐสภามาช่วยกันในการแก้ปัญหา
คุณพิจารณ์คิดว่ายังไงสายไปแล้วไหมเพราะต้องไม่ลืมว่าเมื่อ
บ้านเมือง
ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาผู้ชุมนุมไปรอขอคำตอบจากสภาในการแก้รัฐธรรมนูญนะ สุดท้ายเนี่ยสภาก็ยังไม่ได้โหวตว่าจะรับหรือไม่รับแต่ว่าไปตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญแต่พอวันนี้พอสถานการณ์มันลุกลามไปตลอด
ครับ
สามสี่ วันที่ผ่านมาสภาบอกอ่ะเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันคิดว่าคนยังเชื่อการแก้ปัญหาของสภาอยู่ไหม
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสำหรับทางออกของปัญหาเนี่ยตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของผู้ชุมนุมนะครับ มันก็อย่างที่ ท่านหัวหน้าได้กล่าวไปแล้วนะครับคือมันมีแค่หนึ่งในสามข้อท่านเองที่อำนาจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะทำได้ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมคิดว่าการเปิดประชุมวิสามัญเนี่ยมันคงจะไม่ใช่การ กดสวิตช์แล้วก็จะแก้ปัญหาได้นะครับแต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับคือแน่นอนครับจำเป็นนะครับที่จะต้องเปิดประชุมวิสามัญเพราะอะไรครับเพราะณขณะนี้เนี่ยรัฐบาลนะครับประกาศ สถานการณ์นะครับฉุกเฉินใช้กฎหมายพิเศษซึ่งให้อำนาจล้นฟ้ากับรัฐบาลให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่รัฐมากมายดังนั้นนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องตรวจสอบนะครับและถ่วงดุลอำนาจว่าฝ่ายบริหารนั้นใช้อำนาจไปถูกต้องหรือไม่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า ผมผมยกตัวอย่างขยายความนิดเดียวนะครับสั้นๆอย่างใน ช่วงเช้าของวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับซึ่งเป็นการประกาศ ใช้ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับณตอนนั้นเนี่ยม็อบเนี่ยยุติ ยุติไปแล้วนะครับได้ประกาศยุติไปแล้วผมถามคุณวราวิทย์ว่าเมื่อยุติแล้วเราต้องทำอะไรฮะ เราก็ต้องเก็บของถูกไหมครับเต็นท์ก็ต้องเก็บถูกไหมครับ รถยศรถพาหนะต่างๆก็ต้องเคลื่อนย้ายออกจากจุดม็อบแต่ว่าปรากฏว่ามีการจับนะครับจับผู้ชุมนุมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดท่าน ผมตามไปที่ตชดนะครับภาคหนึ่งที่คลองหลวงเนี่ยก็ไปเจอสิบแปดท่านที่ถูกจับกุมอยู่ที่นั่นปรากฏว่าแปด แปดคนในสิบแปดท่านนั้นไม่ใช่ผู้ที่มาชุมนุมนะครับสี่คนเนี่ยเขามาเก็บเต็นท์ครับ คือเขารับจ้างมาติดตั้งเต็นท์พอถึงเวลาเลิกชุมนุมเขาก็ต้องไปเก็บเต็นท์อีกสี่ท่านเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ขับรถ ขับรถน้ำเขาแสดงใบเสร็จให้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยขนน้ำทั่วราชอาณาจักรใครมาจ้างเขาเขาก็ไปเนี่ยครับนี่คือการใช้อำนาจที่ที่เกินกว่าเหตุที่ไม่มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็ไปจับกุมแล้วคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนหาเช้ากินค่ำ นะครับเป็นเป็นชนชั้นแรงงานทั้งสิ้นเลยผมก็ไปสัมภาษณ์ผมก็ไปพูดคุยเพราะปัญหาแบบนี้อันนี้คือแค่ตัวอย่างเดียวนะยังไม่ได้พูดถึงการสลายการชุมนุมที่เราเห็นภาพกันเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบนี้ครับจำเป็นที่จะต้องเปิดสมัยวิสามัญนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ
ครับ คือนอกจากคุยเรื่องหาทางออกกันด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ใช้สภาเป็นตัวที่จะตรวจสอบถ่วงดุลการใช้กฎหมายของรัฐบาลด้วยแม้ว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องมาขอ สภาว่าจะใช้นะแต่อย่างน้อยให้ให้กลไกมันมันได้ทำงานตรวจสอบกันบ้างคุณหมอแต่เมื่อสักครู่ที่คุณสุทินบอกว่าเราจะไม่มาเอาชนะค้าคานกันในสภาคือฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยแต่มันก็จะต้องมีประเด็นที่ฝ่ายค้านก็จะต้องตั้งคำถามฝ่ายรัฐบาลก็อาจจะต้องเป็นคนชี้แจง ไม่แน่ใจว่าบรรยากาศในสภาเนี่ยมันจะทำให้ข้างนอกมันเบาลงได้หรือว่ามันจะไปยิ่งเพิ่มอุณหภูมิข้างนอกหรือเปล่า
คืออย่างนี้ฮะ มันจะร้อนแรงขึ้นหรือจะทำให้ดีขึ้นมันก็มีเงื่อนไขอยู่หลายข้อข้อแรกก็คือแม้ว่าในในที่ประชุมนะฮะตัวแทนต่างๆก็พูดคุยกันตามแนวที่ท่านสุทินได้พูดขึ้นแต่เวลาเข้าสภาจริงบางทีมันมีสส hardcore สสอะไรเงี้ยที่มีลีลาก็อาจจะทำให้จุดไฟแต่ถ้าทุกฝ่ายช่วยกันถ้าใครแรงไปแล้วสมมติว่าฝ่ายรัฐบาลแรงไปพวกเราก็ไปกระซิบบอกให้เบาๆ ฝ่ายค้านใครแรงไปท่านพิจารณ์ก็กระซิบเอ้ยเบาๆเพื่อเพื่อประเทศนะไม่งั้นเป็นการเติมไฟอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สองแม้ว่าสภาเนี่ยภารกิจที่เราทำได้คือแก้รัฐธรรมนูญแต่การเปิดสภาครั้งนี้ อาจจะไม่สามารถที่จะพูดถึง เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เพราะว่ายังอยู่ในกรรมาธิการ ยังอยู่ในช่วงกรรมาธิการที่ศึกษาอยู่แต่ในการเนี่ยการพูดก็พูดได้และคงจะมีคนพูดด้วย
ครับ
นะฮะ อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันเป็นสาเหตุหลักหนึ่งในสามข้อ อีกข้อหนึ่งแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ทางพวกผมที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ข้อเสนอที่เราจะคุยกันอยู่ในสภาเนี่ย มันจะส่งผลให้ฝ่ายรัฐบาลต้องพิจารณาท่านนายกต้องพิจารณาเหมือนกัน
ก็คือฝ่ายนิติบัญญัติคุยกันแล้วฝ่ายบริหารอย่างน้อยๆก็ต้องฟัง
ใช่เพราะว่าฝ่ายบริหารก็จะเข้ามาฟังด้วยถูกไหมท่านนายกครม.ต้องมานั่งฟังด้วยเช่นในในส่วนตัวทางกลุ่มกลุ่มกลุ่มพรรคเล็กนะนะเราก็คิดว่า เอ่อ การที่จะจัดการเรื่องม็อบ มันต้องทั้งสองฝ่ายนะต้องทำโดยสันติวิธีปราศจากอาวุธปราศจากความความรุนแรง ของฝ่ายรัฐบาลทำยังไงทางผมเองก็ได้เสนอแถลงข่าวชัดเจนว่าในส่วนตัวนะพรก ฉุกเฉินเนี่ยนะสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยยกเลิกจะดีไหมสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วถ้ารัฐบาลยกเลิกได้การอภิปรายในสภาเนี่ยอาจทำให้รัฐบาลยกเลิกหรือเผื่อรัฐบาลจะยกเลิกก่อนก็ได้
ไม่ต้องรอ
สองก็คือในการชุมนุม
ครับ
ต้องช่วยเหลือเพราะว่าคนเหล่านี้เป็นเยาวชนเป็นหลักนะครั้งนี้นะฮะเป็นคนที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไป คนเหล่านี้ เขาก็จะเข้าใจปัญหาต่างๆเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องช่วยเหลือครับต้องเอารถสุขาไปให้เลย
ครับ
เพื่อที่จะเขาไม่ต้องไปเบียดบังห้างที่เข้าไปห้างแล้วห้างก็อาจจะอุ้ยคนไปใช้ห้องน้ำส้วมเยอะจัดรถสุขาให้ กลางคืนเปิดไฟให้หมดเพื่อให้ความสว่างรถ บี ที เอส อย่าสั่งหยุด ต้องให้วิ่งตลอดเพื่ออำนวยสะดวก
อันนี้อันนี้เป็นท่าทีของกลุ่ม
ของของส่วนผม
โอเค
ของกลุ่มพรรคเล็กที่เราเสนอซึ่งถ้าเราเสนอเข้าในตอนที่ประชุมวิสามัญมันก็อาจจะมีส่งถ้าหลายๆคนพูดรัฐบาลก็ไปคิดใหม่แหละเฮ้ย
อืม
อย่างนี้นะฮะ
ครับ เอ่อตามขั้นตอนเนี่ยครับเห็นนายกบอกว่าพรุ่งนี้จะเอาเข้าที่ประชุมครม.นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าวันนี้คงจะได้คุยกรอบกันไว้บ้างไหมว่า
ใช่ครับ
เอ่อจะได้เริ่มเห็นการประชุมจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่
เอ่อเท่าที่คุยกันนะฮะก็ท่านชวนกับทางเจ้าที่สภาก็มาดูกรอบวันที่เวลาเงื่อนไขระเบียบอะไรน่าจะประมาณเจ็ดวันฮะ
อ่า อย่างน้อยๆแสดงว่าภายในสัปดาห์นี้นี่ไม่ทันแน่
ถึง ไม่ไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอนครับ
ไม่ทันแน่นอน
ต้องอาจจะ
ต้องมาเจ็ดวัน แล้วก็ได้มีการประชุมก่อนเปิดสมัยสามัญเจ็ดวันเหมือนกัน
อืม
ซึ่งทุกคนก็พูดกันว่าเวลามันมีค่าณวันนี้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะใช้เวลาเจ็ดวันแล้วก็ก่อนเปิดประชุมสามัญได้เจ็ดวันเนี่ยก็ยังดีทุก
อืม
อืม
คนก็เห็นตรงกันฮะข้อนี้ทุกคนเห็นตรงกัน
อืม ครับถ้าถ้าประชุมสัปดาห์หน้าเนี่ยแต่ระหว่างทางถ้าผู้ชุมนุมยังเป็นแบบนี้อยู่คือเรียกรวมตัวกันทุกเย็นและโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งจำนวนคนก็อาจจะมากมันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรได้ตลอดเวลาเนี่ยคือวันเดียวก็มีค่าอย่างที่หลายๆคนคุยกันเนี่ยคุณพิจารณ์คิดว่าระหว่างที่เรารอว่าสภาจะเปิดสมัยพิเศษได้เนี่ยไอ้ระหว่างเนี้ยประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยควรจะทำอะไร
คือผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตั้งแต่เริ่มมีการชุมนุมเนี่ยทุกครั้งเนี่ยผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไปเรียกว่าไปสังเกตการณ์นะครับการชุมนุมคือคือคือเราคิดว่าในฐานะผู้แทนราษฎรเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไป ถ้าเปิดสภาวิสามัญขึ้นมาเนี่ยการให้ความเห็นต่างๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ไปอยู่ที่หน้างานคุณไม่ไปเห็นกับตาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณใช้ความเห็นได้อย่างไรถูกไหมครับได้จะเป็นปากเป็นเสียงว่าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรเป็นอย่างไรทีนี้เมื่อผมไปเนี่ยผมต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณวราวิทย์ว่าผมเห็น ความความงดงามนะของของการชุมนุมนะครับ รัฐบาลเนี่ย ใช้เรียกว่ายุทธวิธีเหมือนเหมือนเหมือนการรบคือเรียกว่าเด็ดหัวแกนนำนะครับโดยหวังที่ว่าเมื่อไม่มีแกนนำแล้วเนี่ยมวลชนก็จะอ่อนอ่อนแรงแล้วก็สลายไปเองนะครับแต่ปรากฏว่ามวลชนหรือผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เนี่ย เหมือนกับเด็ดเด็ดหนึ่งแล้วแตกอีกสิบนะฮะคือเด็ดแล้วก็ยังมีแตกกิ่งก้านออกมาอีกนะครับการชุมนุมเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างอย่างที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับที่ผมไปสังเกตการเนี่ย ไม่มีเวที นะครับไม่มีเวทีไม่มีไม่มีใครขึ้นปราศัยแต่ว่าเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าผู้ชุมนุมเนี่ยก็ตะโกน
บอกต่อกันเอง
ตะโกนบอกต่อกันไปเรื่อยๆเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าหยุดเดินหยุดเดิน
ครับ
แล้วแล้วนี่แหละฮะมีการลำเลียงเนี่ยหมวก แว่นตา ร่มนะครับลำลำเลียงเพื่อที่ที่จะไปบริเวณขอบของการชุมนุมที่อาจจะใกล้กับถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเนี่ยก็จะอาจจะมีเป็นอุปกรณ์ที่จะเป็นการป้องกันตัวมีการลำเลียงผ่านกันไปนะฮะผ่านกันมาแล้วพอสุดท้ายพอพอการชุมนุมยุติเนี่ยปรากฏว่า ไม่มีการเตรียมร่มหรือเตรียมหมวกมานะครับแต่ปรากฏว่าเหลือกองหมวกและกองร่มเนี่ยมากมายแล้วเขาก็จะต้องให้ผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยเอาเอากลับเอากลับไปเพราะฉะนั้นที่ผมเรียนมาเนี่ยผมคิดว่าการชุมนุมอันนี้คือเป็นการชุมนุมโดยสงบ สงบจริงๆนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับการชุมนุมครั้งผ่านๆมาเนี่ยมันไม่มีความรุนแรงอะไร เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเนี่ยที่จะทำให้เกิดความรุนแรงหรือที่คุณวราวิทย์ถามเนี่ยว่าที่จะน่าเป็นห่วงเลยและเวลาที่รอการเปิดเปิดประชุมวิสามัญเนี่ยคือตัวเจ้าหน้าที่รัฐหรือตัวรัฐบาลเองนะครับผมเรียกร้องนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจนะครับหรือ ข้าราชการทหารก็ตามเนี่ยคือคือจำเป็นนะที่ท่านจะต้องมี เรียกว่ามโนธรรมหรือมีความเป็นมนุษย์นะครับในการที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างคือการที่จะรับฟังแต่คำสั่งนะครับของ ผู้บัญชาการนะครับหรือหัวหน้าเนี่ยแล้วก็แล้วก็ทำทุกอย่างเป็นหุ่นยนต์เนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันมันมัน
คืออย่างน้อยเพื่อป้องกันเหตุก่อนที่สภาจะมาช่วยหาทางแก้ไขเนี่ย
มัน ถูกต้องถูกต้อง
ต้อง ลดการเผชิญหน้ากันให้ได้ก่อน
ครับ
คุณหมอผมสังเกตตั้งแต่โดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่มีการสลายการชุมนุมนะส่วนจะรุนแรงเอ่อเป็นไปตามหลักสากลหรือไม่นั้นก็คงไปอีกไปไปเถียงกันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า มีเริ่มมีกระแสกดดันไปที่พรรคร่วมรัฐบาล คุณหมอก็ถือว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกันแม้ว่าจะหนึ่งเสียงก็ตามแต่พอรวมกับพรรคเล็กหลายๆคนนี่มันก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรว่า
ครับ ครับ ครับผม
ถอนตัวออกมาจากรัฐบาลเถอะ คุณหมอคิดว่ายังไง
เอ่อ คืออย่างนี้ฮะ ผมต้องเรียนตรงๆผมเนี่ยอยู่กับม็อบตั้งแต่มหาวิทยาลัยปีหนึ่งนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยอยู่กับม็อบมามาตลอดจริงๆแล้วเนี่ยฮะ ต้องเข้าใจว่า อันนี้ไม่ไม่ใช่พูดถึงเชียร์ท่านท่านนายกนะเห็นไหมฮะวันนี้สภานี่ประชุมกันมติหนังสือท่านชวนเนี่ยยังไม่ร่างเลยท่านยกออกมาแถลงแล้ว
ใช่
ว่ายินดีที่จะเปิดวิสามัญเห็นไหมแต่ว่ามันมีการปรับตัวผมอยากขอเปรียบเทียบในอดีตนะที่พวกผมสู้นะเวลาเราจัดม็อบเนี่ย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกัน โอ้มันลำบากกว่านี้เยอะ เวลาชุมนุมเนี่ยโอ้โหต้องตั้งบังเกอร์กันเลยฮะถูกยิงถูกถล่มเยอะแยะอันนี้แทบจะไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยก็ก็ว่าได้เพราะฉะนั้นอันนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบนะ ประการที่สองเนี่ยในสมัยสิบสี่ตุลาหกตุลาเรานักศึกษาแบบนี้นะฮะโอ้แต่เราถูกยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยเห็นไหมว่า รัฐบาลนี้ก็ไม่ได้โหดเหี้ยมอะไร รัฐบาลก็ไม่ได้ใช้ความ รุนรุนแรงแต่ยังไงก็แล้วแต่ในในส่วนตัวนะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมก็คิดว่าอันแรกรัฐบาลต้องถือหลักรัฐศาสตร์ เหนือกว่าหลักนิติศาสตร์ในในภาวะนี้เพราะฉะนั้น คนไหนที่มีความผิดเล็กๆน้อยๆต่อไปรัฐบาลก็ควรจะ ไม่ควรจะดำเนินการจับกุม อะไร ยกเว้นว่าเกิดมีการทำความผิดอย่างร้ายแรงนะฮะอย่างนั้นอาจจะมีความจำเป็นนะครับอันนี้รัฐบาลต้องเอาหลักรัฐศาสตร์มาแล้วก็อีกหนึ่งคือว่า เอ่อเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลก็โอเคนะสมัยก่อนโอ้ย กว่าจะคุยกับฝ่ายรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นแสดงว่าด้วยเหตุผลแค่นี้จะให้พวกเราถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลฟังไม่ขึ้น
อืม
เราจะถูกว่าว่าเอ้ยมีกระแสนิดหน่อยคุณไม่ดูดูให้ดีคุณก็ถอนออก
อืม
แต่ถ้าเกิดรัฐบาลคอร์รัปชันนะครับ หรือรัฐบาลปราบปรามรุนแรงผมคนแรกที่จะเดินมาบอกว่าผมลาออก
อืม
จากพรรคร่วมรัฐบาล
คือคุณหมอคุณหมอดูเปรียบเทียบจากประสบการณ์การชุมนุมหลายครั้งการมีปฏิกิริยากับการชุมนุมเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
เมื่อเช้านายกมาบอกว่าพร้อมที่จะเปิด สมัยวิสามัญเพื่อคุยกันหรือสัญญาณเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่ครับใช่ฮะ ใช่ฮะ
ก็เริ่มชัดเจนขึ้นคืออย่างน้อยมันไม่ได้ถึงกับปิดประตู
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตายขนาดนั้นที่จะไม่รับข้อเสนอของผู้ชุมนุมเลยคุณหมอรู้สึกว่าเขาก็มีช่องมีมีผ่อนมีมี
ใช่ครับ ใช่ฮะ มีช่อง มีช่อง
ให้รู้สึกว่าได้รับได้รับฟัง
ตัวอย่างถ้ามีความเห็น เรื่องอะไรเรื่องคอร์รัปชันอะไรเนี่ยผมก็แอบไปพบท่านนายก ในวันอังคารแต่ท่านออกจากห้องประชุมแล้วก็ดักพบท่านกระซิบท่านสองคำท่านก็รับทราบ
อืมอืม
อย่างเงี้ยมันมีช่องที่เราจะไปเสนอไปเสนอได้
ครับ
บางครั้งท่านก็ให้ทางพวกผมนะครับทำหนังสือเสนอท่านเลยว่าเรื่องนี้ควรแก้อย่างนี้เรื่องโฮปเวลควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านเปิดช่องครับ
ครับคุณพิจารณ์คิดว่ายังไงปฏิกิริยาตอบสนองที่รัฐบาลมีต่อผู้ชุมนุมมันเพียงพอกับสถานการณ์ไหม
ครับผม
คือผมคิดว่าอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่า <coughs> ถ้ารัฐบาลเนี่ยจะแสดงความจริงใจนะครับ คือต้องต้องเรียนตามตรงครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหลอกลวงประชาชนมาหลายครั้งแล้วนะฮะตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะที่ที่ว่าจะมีการเลือกตั้งก็ไม่ได้เลือกตั้งสักทีทีนี้อย่างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นนโยบายนะครับที่รัฐบาลเนี่ยประกาศ นะครับเป็นนโยบายของหลายพรรคนะครับที่ใช้ในตอนหาเสียง แต่ปรากฏว่านะครับเมื่อมีการเสนอหกญัตติ ก็ถูก เลื่อนออกไป
ครับ
ด้วยเหตุผลนะฮะที่เขาให้กันว่าต้องใช้เวลาอ่านก่อนต้องใช้เวลาศึกษาก่อนอันนี้ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกรับไม่ได้ว่านี่คือคำพูดของผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา นะครับว่าว่าทำงานกันอย่างไรทีนี้เนี่ยถ้าจะแสดงความความจริงใจเนี่ยผมคิดว่าในการเปิดประชุมวิสามัญครั้งนี้มันยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับยังพอมีเวลาอยู่ที่จะบรรจุวาระนะครับการที่จะพิจารณาญัตติทั้งหกญัตติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่มีการประชุมนะครับร่วมกันเนี่ยทางท่านวิรัตนะครับรัตนเศรษฐ์เนี่ยทางท่านประธานวิปเนี่ยซึ่งเป็นประธานของกรรมาธิการนะครับตัวพิจารณาตัวตัวแก้รัฐธรรมนูญตัวนี้นะท่านท่านก็บอกว่า ยังไงก็คงจะ ไม่เกินวันที่วันที่สามสิบแต่ถ้าเร่งหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบสอง
หมายถึงเร่งหน่อยคือการทำงานของกรรมาธิการ
อาจจะเสร็จ ใช่ครับคือกรรมาธิการเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าล่าสุดเนี่ยมีการขยายออกไปอีกสิบห้าวัน
ใช่ครับ
อืม
นะครับตอนแรกที่ตั้งมาแล้วขยายเพิ่มเวลาออกไปอีกสิบห้าวันเนี่ยก็ก็แบบนี้มันมันมันทำให้ประชาชนเขาเห็นแล้วเนี่ยมันมันดูไม่จริงใจว่าจะ
คืออย่างนี้คือคือคือ คือก้าวไกลเนี่ย
ฮะ
จริงๆอ่ะอยากจะเสนอให้เปิด
เสนอแล้ว
วิสามัญแล้วโหวตเรื่องหกญัตตินี้เลย
เสนอ ใช่คือคือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเพราะเพราะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันอยู่ในข้อเรียกร้อง
อืม
นะครับของ ของของกลุ่มผู้ชุมนุมดังนั้นเนี่ย เราจะรออะไรนะฮะ
คืออาจจะไม่ต้องมาเสียเวลาคุยกันถึงปัญหาอีกแล้วคือเปิดมาแล้วหกญัตตินี้เข้ามาแล้วโหวตผ่านเลย
ในเมื่อถ้าเราทำได้เนี่ย อ่า คือคือสามารถจะพิจารณาเป็นเป็นสองวาระได้ฮะวาระที่หนึ่งอาจจะเป็นการอภิปรายทั่วไปนะครับเมื่อจบวาระนี้แล้วก็ต่อด้วยอีกวาระหนึ่งก็คือการพิจารณา วาระที่หนึ่งของ
ครับ
ของการร่างแก้รัฐธรรมนูญ
แก้รัฐธรรมนูญ คือทำยังไงให้มันให้มันเร็วขึ้นเพื่อจะตอบสนองต่อคุณคุณหมอเห็นยังไงกับเรื่องนี้เพื่อจะได้ให้ให้มันพอคุยกันเรื่องนี้แล้วก็โหวตรัฐธรรมนูญต่อเลยเพื่อจะปลด
ถูกต้อง
คือ
ชนวนความขัดแย้ง
ถ้าลึกๆนะฮะในส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่า เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องดูว่าระเบียบสามารถจะทำได้ไหมถ้าทำได้ของมันก็ดีเพราะอันนี้เป็นหนึ่งในชนวนเหตุนะครับ ในส่วนตัวผมเองผมไปไกลกว่านั้นครับ ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญหกสิบมาจากประชาประชาชนสิบหกล้านคนโหวตรับเพราะฉะนั้น รัฐสภาเนี่ย ควรที่จะนำ ญัตติไอ้ ทำการประชามติประชาชนทั่วประเทศเอาตอนเลือกตั้ง อบจทั่วประเทศนี่เลยฮะจะได้ประหยัดงบลงหน่อยแล้วก็ระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งที่จะให้การศึกษา
อบจ อืม
ให้โหวตว่าหนึ่งแก้หรือไม่แก้สองถ้าเกิดแก้เนี่ยแก้รายมาตราหรือแก้สองห้าหกพร้อมกับตั้งสสร
อืม
แก้หมวดหนึ่งหมวดสองหรือไม่ แก้สองเจ็ดสองเรื่องอำนาจสว
ครับ
ครับ
โหวตนายกหรือไม่ประชามติเลยฮะ มันจะได้จบทีนี้ถ้าสามารถทำประชามติได้จริงเนี่ย ชนวนของม็อบก็ก็จะหยุดเพราะเป็นมติ
แต่แต่ข้อเสนอของคุณหมอเนี่ยหมายถึงทำก่อนจะเริ่มแก้วาระหนึ่งเลยเหรอ
ก่อน ใช่ครับคือสวได้มีการอภิปรายในวันนั้น
อืม
นะฮะซึ่งขบวนการมันไม่ใช่ง่ายอาจจะต้องถึงขั้นส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเหมือนกับปีห้าห้า
แต่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดไม่ใช่เหรอครับคุณหมอว่าพอถ้าไปแก้อะไรที่เกี่ยวกับโดยเฉพาะสองห้าหกเนี่ยต้องทำประชามติอยู่แล้วไม่งั้นก็ต้องทั้งทำทั้งก่อนแล้วก็ทำทั้งหลังมันจะยิ่งไม่เป็นการยืดเวลา
เสร็จ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อ๋อคือคือคืออย่างเงี้ยถ้าทำก่อน
ให้มันเกิดความขัดแย้งอีก
ถ้าเกิดทำก่อนมันจะได้จบกัน
อืม
จบม็อบแล้วก็ในสภาก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาเถียงกัน นะฮะถือว่าให้ตั้งสสเราก็ต้องคิด ตามกรอบเช่นสมมติว่าโหวตมาว่ามาตราหนึ่งสองไม่ต้องแก้ก็มันแก้แต่ถ้าบอกว่าแก้ได้หมดก็ได้แก้ได้หมดอย่างนี้นะฮะแล้วเมื่อรัฐธรรมนูญ ผ่านสสรมาแล้วมันต้องกลับไปให้สภาโหวตถ้าสภารับรองก็จบ
อืม
ไม่ต้องมีประชามติ เพราะมัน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 ไปโหวตแล้วแต่ถ้าสภา
อืม
ไม่ผ่านอันนี้ต้องไปประชามติอีกที
ครับคุณคุณพิจารณ์คิดว่ายังไงครับการออกแบบเพื่อจะทำให้การแก้รัฐธรรมนูญมันมันตอบสนองข้อเรียกร้อง
นะ
คือเมื่อสักครู่เนี่ยท่านหัวหน้าก็กรุณาเรียนว่าเป็นเป็นความคิดเห็น
ส่วนตัว
นะครับส่วนตัวของท่าน
อ่า
ใช่
เองนะซึ่งผมคิดว่าต่อประเด็นนี้เนี่ยมันหารือนะครับหารือและพูดคุยกันได้แต่ว่าก็ต้องเรียนว่า ถ้าเป็นรัฐบาลนะครับ พูดแบบนี้นะผมก็ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าว่าจะปฏิบัติตาม ตามที่ที่ที่ตกลงหรือไม่นะครับเพราะว่าประชาชนก็โดนโดนโดนหลอกมาหลายครั้งแล้วนะครับ ผมคิดว่าหารือกันได้นะครับพูดคุยกันได้แล้วก็แล้วก็มันอาจจะเป็นทางออกแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของเงื่อนเวลาเพราะว่ากว่าเราจะมีการเลือกตั้งอบจเนี่ยคือ
ยี่สิบธันวา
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 ต้อง
มันจะทอดเวลาออกไปและในระหว่างทางเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณหมอถ้าเทียบกับการที่เอาละวาระหนึ่งก็รับหลักการไปวาระสองตั้งกรรมาธิการกันไปโหวตวาระสามแล้วก็ไปทำประชามติ ตอนยี่สิบธันวาอันนี้ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเลยแต่ผมเข้าใจว่าวุฒิสภายังยังมีข้อถกเถียงว่าต้องทำทั้งก่อนและทำทั้งหลัง
ใช่
การแก้ไขอีกหรือเปล่า
ใช่ฮะ อ่าผมกลัวว่าถ้าเราเอาไปตามนั้นแล้วเกิดมีคนยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญเหมือนปีห้าห้าแล้วพลิกออกมาอีก
อืม
มันก็ต้องมาเริ่มมันต้องมาเริ่มต้นใหม่อีก
แต่ในขณะเดียวกันมันยืดเวลาออกไปความขัดแย้งข้างนอกมันไม่รอคุณหมอ
ใช่ เอ่อเรื่องนี้ฮะเรื่องความขัดแย้งเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะฮะ บนข้อเสนอที่ตะกี้ผมพูดไป ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องดำเนินการตามที่ผมได้พูดไปแล้วนะฮะการอำนวยความสะดวกกับม็อบการถอนพรก
อืม อ๋อ
ฉุกเฉินออก
ครับ
การที่ใช้หลักรัฐศาสตร์นำหลักนิติศาสตร์การเข้าใจว่านี่คือเยาวชนของประเทศไม่ใช่เป็นศัตรูคู่อาฆาตไม่ใช่คนที่จะมา โค่นล้มสถาบันไม่ใช่คนที่จะมาไล่รัฐบาลยุทธออกให้มีความเข้าใจตรงนี้ขณะเดียวกันฝ่ายม็อบกับฝ่ายค้านเราก็ต้องช่วยกันครับว่าโควิดเศรษฐกิจพังยับทั้งทั่วโลกคนไทยเองตัวนี้ก็แย่กันมากเลย ทุกคนช่วยกันถ้ามีการชุมนุมอย่างนี้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณที่รับปากกันแล้วดำเนินการขั้นตอนชัดเจนก็ต้องช่วยกันแต่จะชุมก็ชุมนุมไปแต่อย่าปิดการจราจรอย่าให้เกิดความรุนแรงรัฐบาลต้องช่วยฮะอย่าให้เกิดมือที่สามมาโยนระเบิดลงใส่ได้
คือต่างฝ่ายต้องต่างลดบรรยากาศ
ใช่ใช่ล้นบากกันคือช่วยกันถ้าอย่างเงี้ย
ในการเผชิญหน้า
จะรออีกสักเดือนครึ่งมันก็ได้ชัดว่าจะเอายังไง
ครับ
นี่นะฮะ
คุณพิจารณ์ฝ่ายค้านก้าวไกลก็ถูกกล่าวหาว่าเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง กับกับผู้ชุมนุมด้วยเนี่ยจะมีส่วนยังไงให้ไปลด บรรยากาศของการชุมนุมได้ไหมคิดว่า
คือมีมีมี
หรือเขาประเมินก้าวไกลสูงเกินไป
มีมีคนมีคน พูดเยอะนะครับในสื่อโซเชียลก็เห็นโทรมาหาผมเป็นส่วนตัวเนี่ยก็มีนะครับซึ่งก็ต้องเรียนครับว่าจริงๆแล้ว การชุมนุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการชุมนุมที่ที่บริสุทธิ์เป็นการชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องสิทธิโดยเด็กๆเยาวชน เรียนอีกครั้งว่าผมผมไปม็อบทุกครั้งเนี่ยนะถ้าเปรียบเทียบเมื่อตอน สิบเก้า กันยานะครับที่ที่สนามหลวงเนี่ยก็ยังพบเห็นว่ายังมีกลุ่มประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยอยู่เยอะนะครับแต่พอในช่วงตั้งแต่ สิบสาม หรือ สิบสี่ ตุลาไล่มาเนี่ยที่ผมไปไปไปสังเกตการณ์และไปสำรวจดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นน้องๆนักศึกษาเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ ผมคิดว่าเด็กๆพวกนี้เนี่ยเขามีมีอุดมการณ์เขามีแนวคิดของเขานะครับเขาเป็นอีก generation หนึ่งซึ่งไม่มีใครที่จะไปชักจูงเขาได้ไม่มีใครที่จะไปไปสั่งเขาได้ผมคิดว่าสิ่งที่จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยคือความจริงใจของรัฐบาลเริ่มต้นจากการนะครับยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ควรจะยกเลิกซะมันมันไม่มี เหตุผลอะไรเลยนะที่ท่านจะบอกว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ร้ายแรงนะครับเพราะว่าการชุมนุมครั้งนี้มันไม่ได้มีความรุนแรงไม่ได้มีการยึดสถานที่ราชการไม่มีการยึดสถานที่เอกชนไม่มีการทำลายทรัพย์สินอะไรต่างๆมันไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ย แสดงความจริงใจออกมานะครับเริ่มต้นจากการ ประกาศนะครับแล้วก็เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องมีกระบวนการขั้นตอนที่ชัดเจนแต่ผมแต่ผมยังยังยืนยันครับว่าควรที่จะบรรจุนะครับเข้าไปในวาระในการเปิด
เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญครับคุณหมอสั้นๆหนึ่งนาทีครับนายกลาออกช่วยแก้ไขสถานการณ์ขณะนี้ไหม
ประชุมวิสามัญ ครับ
คือถ้าพูดตรงๆนะฮะตอนนี้ก็มีคนพูดแล้วว่าเรื่องนายกเป็นเรื่องรอง
อืม
เรื่องหลักเนี่ยเขาจะเอาถึง ขั้นสถาบันที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันจะเป็นชนวนหนึ่งครับที่จะปลดล็อกได้เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
หรืออาจจะพูดว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ใช้ในการ การชุมนุม
อืม
นะฮะแต่ว่าไม่ไม่ได้แก้ทั้งหมด
แต่คุณและส่วนตัวคุณหมอเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยเรื่อง
นายกลาออก ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
เอ่อส่วนตัวผมนะฮะถ้าที่ผมเจอม็อบมาตลอดชีวิตนะฮะ
อ่า
ยังไม่ถึงเวลาที่จะลาออก
อืม
ท่านนายกยังไม่ได้มีความผิดอะไรมากมาย
ถ้าเทียบกับสถานการณ์ที่ผ่านมาถ้าเทียบกับที่เคยมี
ใช่ครับ ผลงาน
การชุมนุมในทางการเมือง
ผลงานบริหารโควิด
ครับ
ก็แก้ได้
ครับ
ผลงานเศรษฐกิจไม่เด่นแต่ก็ไม่เลวผลงานการคอร์รัปชันของรัฐบาลก็ที่เห็นชัดเจนออกมาก็น้อยดังนั้นยังไม่มีเหตุผลพอถ้ามีเหตุผลพอเนี่ยผมเป็นคนแรกที่จะลาออกครับ
<laughs> ครับโอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
อ่า ครับขอบคุณครับ
และนี่แหละครับคุณผู้ชมถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์นี้นะครับสัปดาห์หน้าอาจจะได้เห็นการเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อคุยกันเรื่องนี้แต่ก็ยังเป็นคำถามอยู่นะครับว่าสภาจะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในขณะนี้ได้จริงหรือไม่นะครับวันนี้ตอบโจทย์ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ